ขณะนี้เวลา 18:18 น.ก็ได้มาพักอาศัยที่วัดห้วยหา ตำบล อะไรตำบลด่านนาขามนาด่านขามอะไรนี่แหละอำเภอเมืองจังหวัด อุตรดิตถ์นะ ก็ได้มาถึงประมาณ 18 นาฬิกานิดๆตอนเมื่อกี้นี้ก็ได้จัดเตรียมที่พักที่อาศัย หลวงปู่หลวงตาท่านก็มาต้อนรับนะ ท่านเจ้าอาวาสท่านอาพาธ นอนติดเตียงอยู่แต่ก็คุยได้สนทนาปราศัยได้ แต่ท่าน ผู้ช่วยหรือท่านรองเจ้าอาวาส ท่านน่าจะทำการแทนท่านน่าจะเป็นผู้ช่วยหรือเป็นรองนี่แหละนะ ท่านก็มาต้อนรับ คุยด้วยปราศัยด้วยแล้วก็จัดหา ที่พัก ที่อาศัย ที่จำวัดให้อยู่นู่นนะ ตรงนู้นแหละ จะเป็นโรงครัวนะมีห้องน้ำ อยู่ ติดไปนู่นแหละ ส่วนห้องน้ำห้องนี้ก็ใช้ได้เนี่ย แต่ห้องน้ำในห้องครัวนู่นก็มีตรงที่ไฟสว่างๆนั่นแหละห้องน้ำแล้วก็ที่พักอยู่ใกล้ๆกัน ตรงนั้นก็จะเป็นศาลานะ ศาลาน่าจะเป็นศาลาการเปรียญศาลาวัดนั่นแหละ วัดห้วยหา ห้วยหาห้วยห้าอะไรเนี่ย อีกหน่อยก็จะได้ ทำกิจวัตรนะ จะได้ชำระร่างกายสรงน้ำ ทำวัดแล้วก็ พรุ่งนี้จะได้ ลุกเตรียมตัวแต่เช้า จะได้จาริกธุดงค์ตั้งแต่เช้า วัดห้วยห้าบ้านไห้ห้า หมู่ 7ตำบลบ้าน ด่านนาขาม อำเภอเมือง อุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ วัดห้วยห้า บ้านไฮ่ห้า แต่คำพูดน่าจะเป็นคำใกล้ๆเคียงกันเนาะ คนโบราณอาจจะพูด กับกำกวม หรือว่าอาจจะพูด ที่มันพูดไถลนะ เป็นคำไถลนะ เป็นคำไซ ไถลลื่นไปหากันอะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนอาจจะแตกต่างกัน ให้ห้าหรือห้อยห้าหรือยังไงไม่รู้สันนิษฐานนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ก็คือที่พัก หลังจากได้ ชำระร่างกาย ก็ได้หาที่อยู่ พระภิกษุสงฆ์ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาส หรือรองเจ้าอาวาสท่านได้หา ที่อยู่ให้ นะก็เป็น โรงครัวของวัดนั่นแหละ ก็เป็นที่พักที่ดี ดีมาก สำหรับพระธุดงค์จาริกผ่านมา ได้พัก แค่นี้ถือว่าดีมากนะ ในระดับนี้ ดีมาก มีเตียงให้พักด้วยนะใช่ไหม VIP ย่อยๆสำหรับพระธุดงค์เลยล่ะนะมีพัดลมด้วยเห็นไหม ส่วนด้านหน้าศาลา ก็เป็น ที่ที่เป็นพื้นต่ำนะ ส่วนในโรงครัวก็จะมี เตียงให้นอนเป็นพื้นสูง มีห้องน้ำ อยู่ในครัว สะดวกสบาย เปิดไฟใช้ห้องน้ำ ได้อย่างง่ายดาย ก็ถึงเวลาที่จะทำกิจวัตรแล้วก็จะได้จำวัด แล้วก็จะได้มีแรง จะได้จาริกธุดงค์ ในวันพรุ่งนี้เป็นลำดับสืบไป